เดี๋ยววันนี้จะมาทำยำปลากระป๋องครับ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีพริกขี้หนูครับ แล้วก็ หอม แล้วก็มะนาว แล้วก็ผักชีครับ แล้วก็มีปลากระป๋องครับผม
น้ำปลา
ที่ขาดไม่ได้ แล้วก็มีน้ำปลาด้วยครับ ตอนแรกก็ปลากระป๋องมาเทไว้ในจานก่อนนะครับ สงสัยติดมานะ แน่นยังเลย
อืม
ต่อไปก็ซอยหอมครับ
หอมแดง
หอมแดง ต่อไปก็เอาหอมมาใส่ใน จานนะครับ ที่ใส่ปลากระป๋องไว้แล้วครับ
เดี๋ยวแขนดังหันข้างให้ก่อน
แล้วก็ใส่พริกครับ ที่หั่นไว้แล้ว ต่อไปก็ซอยผักชีครับ
เดี๋ยวนะยัง
น้ำปลาครับ
หนึ่งช้อน
1ช้อนครับ ต่อไปก็ซอย ผ่ามะนาวครับ ครึ่งซีก
ยัง เอาเท่ากันแหละ
มะนาวครับ
มะนาวหนึ่งช้อน
1 ช้อนครับ
น้ำปลาแล้วเนาะ
ไปก็ผักชีโรยครับ เขียวๆไปเลย
แค่นี้ก็เสร็จละ
เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับ ยำปลากระป๋อง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับว่ายำปลากระป๋องรสชาติจะเป็นแบบไหนครับ จะแซ่บขนาดไหนมาดูครับ มาลองชิมกันครับ เยี่ยมครับแซ่บมาก เปรี้ยวดีป่ะ แซ่บดี รสชาติอย่างนี้นะอร่อย แซ่บ